รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผลิตขึ้นมาสำหรับคนที่มีงบประมาณต้นทุนน้อย อยากได้เครื่องไปทำธุรกิจหรือหารายได้เสริมเพิ่มเติม ซึ่งเป็นเครื่องที่เหมาะสำหรับคนที่ซักผ้าน้อย แต่ซักผ้าบ่อย เหมาะสำหรับคนที่อยู่ตามบริษัทห้างร้าน หรือเป็นนักศึกษาเป็นพนักงานออฟฟิศที่มียูนิฟอร์มอยู่เพียงไม่กี่ชุดจำเป็นต้องซักบ่อย ในการซักแต่ละครั้งจะมีจำนวนผ้าไม่มาก เหมาะสำหรับคนที่จะประกอบธุรกิจเริ่มต้นและใช้ทุนไม่มาก เพื่อเอาไปให้บริการสำหรับคนที่ซักครั้งละ ยี่สิบ บาท เป็นขนาด สิบ กิโลกรัมโมเดล ที สองสามหนึ่งศูนย์ รุ่นนี้แม้ว่าจะเป็นถังขนาด สิบ กิโลกรัม แต่จะมีขนาดถังเท่ากับรุ่น สิบสอง กิโลกรัมโมเดล สองสามหนึ่งสอง หรือ สิบสาม กิโลกรัมโมเดล สองสามหนึ่งสาม และรุ่น สิบสี่ กิโลกรัมโมเดล สองสามหนึ่งสี่ รวมไปถึงรุ่น สิบห้า กิโลกรัมที่เป็นโมเดล สองสามหนึ่งห้า จะมีขนาดถังเท่ากันแม้ว่าจะเขียนขนาดกิโลไม่เท่ากัน ในการทำธุรกิจเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญแม้ว่าจะเป็นธุรกิจข้างบ้านหรือธุรกิจขนาดเล็ก เราจำเป็นต้องศึกษาข้อมูลของเครื่องซักผ้าว่าเครื่องซักผ้ามีกี่แบบแต่ละแบบมีความแตกต่างกันอย่างไร รวมทั้งถึงต้องศึกษาถึงกลุ่มลูกค้าที่เราจะไปให้บริการว่าเป็นกลุ่มลูกค้าที่ซักผ้าน้อยแต่ซักผ้าบ่อย เราควรใช้เครื่องประเภทหนึ่ง กับอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มแรงงาน พวกนี้จะซักผ้าไม่บ่อย ซักผ้าสัปดาห์ละครั้งเดียว แต่ซักผ้าเป็นจำนวนมาก เครื่องที่จะไปให้บริการในลูกค้าแต่ละกลุ่มก็จะมีความแตกต่างกัน การขายสินค้าของผมไม่ได้เน้นขายสินค้าอย่างเดียว เน้นวิเคราะห์สถานที่ เน้นวิเคราะห์ต้นทุนของผู้ลงทุน แม้ว่าจะลงทุนเพียงไม่กี่เครื่องก็ตาม ควรจะโทรมาติดต่อสอบถามหรือพูดคุยกัน ผมยินดีให้ข้อมูล ไม่ซื้อไม่เป็นไร ผมยินดีให้ข้อมูลไปเปรียบเทียบและตัดสินใจ เพราะบางท่านลงทุนผิด ลงทุนหลายขนาด แต่สุดท้ายแล้วมีคนมาใช้บริการเพียงไม่กี่ขนาด นั่นเพราะว่าวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายไม่ถูกต้อง เครื่องรุ่นนี้เป็นรุ่น สิบ กิโลกรัมที่มีถังขนาดเท่ากับ สิบสอง สิบสาม และ สิบสี่ กิโลกรัมที่เป็นโมเดล สองสาม แต่เหมาะสำหรับคนที่มาซักผ้าจำนวนไม่มากแต่ซักบ่อยๆ ไปตั้งราคาสัก ยี่สิบ บาท หรือแล้วเราก็ยังมีคำแนะนำในเรื่องของการทำกลยุทธ์ว่าจะทำยังไงให้ลูกค้ามาซักผ้าเยอะกับเรา เราจะบอกกับท่านที่โทรเข้ามาคุยกับเรา รายละเอียดต่างๆ สามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วแอดไลน์ท้ายคลิปเพื่อโทรเข้ามาคุยกับผมโดยไม่ต้องเสียเงิน สามารถโทรหาผมแล้วบอกให้ผมโทรกลับได้เพื่อเป็นการประหยัดค่าโทรศัพท์ให้ท่าน สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เก้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ โทรมาคุยกับผมนะครับ